สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มกาชา pick up ธาตุสว่างและธาตุมืด4 step นั่นเองครับผมนะ
ไอดีหลักผมสุ่มมาแล้ว
ทั้งตู้จะมีแต่ สีดำกับสีขาวนะครับผม ก็มี4 step นะครับทั้งหมดใช้เพชรอยู่ที่180เพชรได้เศษทองด้วยนะ รอบละ50นะครับผมมันสุ่มได้3รอบนะฮะ ก็ใช้เพชรทั้งหมดกี่เพชรวะหลายเพชรอยู่ นะฮะเราจะมาสุ่มทั้งหมดเลยครับ3รอบนะมาดูซิว่าเราจะได้ตัวเด็ดๆบ้างไหมเอ่ยนะครับผมนะ ตัวเด็ดๆอยู่ในที่นี้ก็จะเป็นคนยักษ์นะครับผมโบกี้และดอรี่นะฮะ มาดูที่อัตราการออกนะฮะ มันจะออกสีอื่นด้วยไหมหรือออกแต่สีขาวกับดำนะฮะ โอเคครับทั้งตู้มีแต่ขาวโอ้ไม่ <laughs> กำลังจะบอกว่ามีแต่ขาวกับดำ มีสีอื่นด้วยนะครับผมเรามีโอกาสได้ตัวอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมไปแล้วมันไม่การันตี pick up ด้วยนะครับมันการันตีแต่4ดาวนะฮะไปดูว่าเราจะได้ตัวเด็ดๆบ้างไหมครับไปเลยฮะ
ผมสุ่มแล้ว
ได้เลย
ไอดีหลัก step แรกผมได้แรลลี่ดำ คือว่า
มาผม step แรกการันตี4ดาว1ตัว
โอเคอยู่
ฮะธงแดง27 GR ภูทองครับผมมาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรฮะ ไปฮะ ไปครับผมช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีกับกาชาสักเท่าไหร่เลยนะฮะ <laughs> ไอดีหลังนี่เกลือทุกตู้เลยนะครับ เป็นสายโล่ครับผมโอ้โหเป็น โอ้ยเปิดมาก็ได้หน้าตู้เลยสุดยอดสุดยอด ได้โบกี้มานะครับผมนะสายโล่สีดำนะครับผมนะ แต่ไม่ใช่โบกี้ดอทนะผมว่าเขาดอทไม่ได้นะฮะ ใครรู้จักเนี่ยก็คืออายุไม่น้อยแล้วนะครับผมโบกี้ดอท
กี่
<laughs> เนเอทีวีรู้จักไหม โอ้เกิดไม่ทันอันนี้โบกี้ดอทนักร้องสมัยผมเป็น มัธยมต้นๆน่ะ <laughs> สักกี่ปีสัก15ปีที่แล้ว
มีเสน่ห์ของตัวเอง
<laughs> มา step ที่2การันตีเพชรเศษทอง15เศษนะฮะ ไม่การันตีสีดาวนะ โอ้โหไม่การันตีก็ไม่มีเลยใจร้ายเกิน <laughs> โอ้โห
เขามันก็บอกอยู่แล้วว่าไม่การันตี
ไปครับผมฮะ step ที่3ครับผม ไปกันต่อฮะการันตีสีดาว1ตัวครับ โหกล่องไม่แดงว่ะ ธงทองครับผม เป็น27 GR เอ้ย32 GR โอ้ยภูดำปีปี้อยู่ นะครับเป็นตัวอะไรเอ่ย ขอสีดำแล้วกันนะเพราะ ID นี้มีโคบี้นะครับ จริงๆก็อยากแจก ID นะครับผมทุกวันนี้มันแจกยากเหลือเกินนะ ผมก็ไม่รู้แจกยังไงบาง ID ผมก็ทิ้งไปเลยนะเป็นสายหมัดครับผม เป็น วูได้แปซิฟิต้าครับผม
ดารา
อ๋อตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับผมนะเฮ้ยได้สายหมัดด้วยสีดำด้วยนะฮะ แรงนะครับตัวนี้แรงแรงสีดำเขากำลังมานะช่วงนี้นะครับ ไปครับผม step ที่4การันตีฮะ การันตีเศษทอง35เศษฮะกล่องแดงด้วยโอ้โห ธงแดงครับผม ไม่มีฟองนะฮะ ภูทองมาลุ้นหน่อยแล้วกันนะผมไม่อยากกดข้ามเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะ ไปครับ ไปฮะ ไปไปไปมีไหม เป็นโอ้โหกดเร็วไปหน่อยเป็นโบกี้อีกตัวโอ้โหคุ้มเลยนะเนี่ย180เพชรได้โบกี้2ตัวนะฮะ เอ้ยยิ้มแฉ่งมาเลยครับผม คนยักษ์โบกี้นะครับผม step ไอรอบแรกจบไปครับผมนะได้โบกี้มา2ตัวแล้วก็ได้แปซิฟิต้ามา1ตัวนะครับผมสำหรับ180เพชรถือว่าคุ้มมากเลยนะ legend ทั้งหมดเลยนะครับผมไปฮะ รอบที่2 step ที่1ฮะการันตีสีดาว1ตัวกล่องไม่แดงครับ ธงทองแต่เป็น14 GR เป็นภูทองมาลุ้นหน่อยแล้วกันนะฮะ น่าจะได้ตัวอะไรดีเฮมเมโป้ไหม มาครับผมอาจจะมีโคบี้ก็ได้นะ <laughs> ไปครับ ไปฮะ เป็นสายวิ่งครับผมโซโลเอ็กเฮดไหม เป็นเฮมิโป้จริงๆด้วยไม่น่าพูดเลยโอ้โห สมพรปากเสียจริงนะฮะ <laughs> ไปครับ step ที่2ต่อครับผมการันตีเศษทอง15เศษนะฮะ ไป โอ้โหไม่มีอะไรเลยข้ามแล้วกันนะฮะ ก็ไม่ได้อะไรจริงๆครับผม ไปฮะ step ที่3การันตีสีดาว1ตัว let's go กล่องแดงเรียบร้อยฮะโอ้โหธงทองธงทองธงทองเรียบร้อยครับ3 2 3 2 3 2ไม่มีฟองเลยสักตีดเดียว ภูทองครับผมโอ้โห ได้ตัวอะไรอาจจะเป็นจาบาก็ได้นะฮะ <laughs> ยังหวังอยู่นะเนี่ย <laughs> กับจาบา ไปครับผมเป็นสายหมัดครับผม เป็นดอลลี่ไหมโอ้ยสมพรปากอีกแล้วโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับผมโอ้โห ได้ดอลลี่คู่โบกี้ว้าสายโล่อีกตัวฮะ เป็น ขาคุนะฮะโอ้โห เฮ้ยดีเจนออกยับยับเลยนะเนี่ยโอ้โหนี้เปิดดีไหมเนี่ยไอดีหลักเนี่ย ขาคู่ผมใกล้จะเวล100แล้วด้วย ออกตัวหนึ่งนี่เวล100เลยฮะไปครับผม step ที่4การันตีเศษทอง35เศษนะฮะ เฮ้ยกล่องแดงว่ากล่องแดงว่า ธงแดงครับผมฮะ เป็น27 GR ครับผม ภูขาวนะฮะ ไปมาลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะครับผมหุ้ยสายหมัดมาอีกตัวครับเป็น หุ้ยได้น้องแอสลาดนะฮะ ได้น้องแอสลาดมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม step ไม่การันตีถือว่าดีเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะ เราได้โบเราได้ดอลลี่แล้วก็คาคูนะฮะผมเป็นที่เป็นตัวใหม่แล้วก็แอสลาด เฮ้ยยะแจมอยู่ในเนี้ยตู้เนี้ยแต่ก็ไม่น่าเปิดหรอกนะฮะ เก็บไว้เปิดตัวใหม่ดีกว่านะฮะ ไปครับผม รอบสุดท้าย step ที่1นะฮะการันตี4ดาวอะไรไม่มีกล่องเลยสักนิด ธงแดงภูทอง32 GR let's go เป็นตัวอะไรฮะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย มาฮะยังไม่มาฮะยังไม่มาครับ ยังไม่มาอีก โอ้โหสายมัดอีกหนึ่งตัวครับผมโอ้โหเป็นโอ้โห เป็นดอรี่อีกหนึ่งตัวครับผมโอ้โหสุดจัดอะ ดวงดีเกิน บอกเลยว่าดวงดีเกินนะฮะ แต่เอาไปเล่นไหมไม่เล่นแล้วครับผมนะฮะไอดีนี้ขี้เกียจปั้นนะครับผม อยากจะแจกแต่ก็ไม่รู้จะแจกยังไงใครอยากได้ก็รอก่อนนะครับผมขอสุ่ม จนเพชรหมดก่อนนะฮะ ใครที่สนใจไอดีดองก็สามารถทักไปหาพี่ Nut ruttapol ได้เลยนะครับผม step ที่2ไม่การันตี แต่ได้แบบนี้ก็ชัวร์แน่นอนนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับ Facebook พี่ Nut ruttapol นะฮะ ไปครับผมโอ้โหนี่ขนาดแค่เปิดกาชาโทรศัพท์ยังค้างอะทุกคน ถ้าเอาไปเล่นแรงนี้ไม่ต้องห่วงครับผมคลิปมันไม่ได้จริงๆอะ หุยเดี๋ยวเด้งขาวด้วย เฮ้ยมันจะดวงดีเกินไปแล้วโอ้โห มันจะดวงดีเกินไปแล้วผมเนี่ยโอ้โห อุ้ยไปซีวิต้าอีกตัวโอ้โหโอ้นี่โอ้ my god โอ้โอ้โอ้นี่คุณแขวนพระอะไรเนี่ย โคตรคุ้มอ่ะ
คอมเมนต์เหมือนทัวร์ไม่เห็นผลเลย
แต่เสียดายไม่ใช่ไอดีหลักนะครับผมนะ
อืม
เปิดไปก็ไม่ได้เล่นนะแต่เปิดให้ทุกคนได้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมนะ ก็ขอให้ทุกคนเปิดได้แบบผมบ้างนะครับผมนะมีแต่ legend ทั้งนั้นเลยนะฮะเด็ดๆทั้งนั้นเลย น้องๆ EX เลยนะแต่ละตัวนะฮะ ตบแชงข่าวขี้แตกได้เลยนะฮะทั้ง3ตัวน่ะบอกเลย ไปครับผมฮะ step ที่เท่าไหร่แล้วนะ step ที่3การันตี4ดาว1ตัวนะ นะฮะ มาแล้วยังไม่มา มาแล้วเนี่ยเป็นไซลูครับผมเป็นโบกี้โอ้โหเป็นกันโฟนะครับผมนะลุงกันโฟก็เล่นได้นะช่วงนี้นะ สู้แชงได้นะครับผมนะ ไปครับผมสำหรับ step สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ผมมาดูซิว่าเราจะได้4ดาวอีกสักหนึ่งตัวไหมนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะพยายามทำคลิป เรื่อยๆผมจะเปิดทุกตู้เลยนะฮะเปิดทุกตู้จริงๆนะครับผมนะ แต่คลิป gameplay ผมต้องขออภัยนะที่ผมเล่นไม่เก่งนะครับผมนะ อัดคลิปตอนเที่ยงเครื่องผมมันชอบกระตุกนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่น gameplay สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยน เวลาอัดคลิปนะแล้วใส่เสียงที่หลังแทนนะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเปิดช่องใหม่มาก็ประมาณ3เดือนตอนนี้ได้100 sub แล้วนะฮะ
เอาสบาย
เอา ได้คาคุมาอีกหนึ่งตัวผมเสียดายช่องเก่านะผม800 sub นะครับผมบินไปแล้วนะฮะ ถ้าใครเคยดูก็น่าจะ คุ้นกับเสียงผมอยู่นะครับผมช่องเดิมก็800 Subscribe ผมเสียดายมากเลยนะฮะ ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะผมอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเราจะมาสุ่มตู้หน้าตู้ต่อไปกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
มันพุ่งไกลมากเลยนะผม